อ้าววันนี้มา พาสาวน้อยมาร้าน ประจำที่เขาใหญ่ คุณป้าเจ้าของร้านดีใจ ใจดีมาก <laughs> อ๋อคุณป้าก็โดนกลัวโดนหยิกเหมือนกัน นี่
จะเดินใส่นะแต่เราก็
คุณป้ากลัวพี่เฟิร์นหยิก <laughs> พี่เฟิร์นไม่หยิกแล้ว อ๋อพี่เฟิร์นไม่หยิกแล้วค่ะบอกคุณป้า
ป้า
ป้าอารมณ์ดีแล้วค่ะ
น้ำหก
มาร้านเขาใหญ่คาร์บอยนะครับพาสาวน้อยมา แต่วันนี้สาวสาวน้อยอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะปวดท้องยังไม่หายเลย โอ้โห ดูแขนพ่อสิช้ำไปหมดแล้ววันนี้น้องเฟิร์น หยิกพ่อช้ำไปหมดแล้วดูสิครับ <laughs> เลี้ยงเด็กอย่างนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับถึงเขาจะหยิกยังไงเนื้อถลอกเราก็ต้องยอมนะครับ